สวัสดีค่ะ พวกเรา
The Glass Girls ค่ะ สวัสดีค่ะ โอปอค่ะ
โอปอ สวัสดีค่ะ เอเชียค่ะ
เอเชีย สวัสดีค่ะ แพมค่ะ สวัสดีค่ะ เมเปิลค่ะ
เมเปิล
สวัสดีค่ะ เหมยลี่ค่ะ
เหมยลี่
สวัสดีค่ะ วันใสค่ะ
วันใส สวัสดีค่ะ จินนี่ค่ะ
จินนี่
สวัสดีค่ะ พิมมี่ค่ะ
พิมมี่ สวัสดีค่ะ พิมค่ะ
สวัสดีค่ะ น้อยหน่าค่ะ
สวัสดีค่ะ เออิงค่ะ เออิง สวัสดีค่ะ ฟรันค่ะ
ฟรัน สวัสดีค่ะ ฟรอนค่ะ
ฟรอน
อ่าก็จบไปแล้วนะคะสำหรับโชว์หวานเย็นของพวกเราเป็นไงบ้างคะ สนุกกันไหม